สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คิดถึงนะ คิดถึงหรือเปล่า ว่าก็อยู่ที่บ้านสวนนี่แหละครับ ไม่ ไม่ได้ไปไหนเลย อ้อ ไปสิ ไปเที่ยว ก็มีไปเที่ยวบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะออกทะเลครับ เที่ยวจนตัวดำเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็กลับมาดูแลตัวเองนิดนึงก็ขาว ก่อนหน้านี้มีเรื่องเยอะแยะเกิดขึ้นมากมาย แต่จะเล่าให้ฟังทีละอย่างแล้วกัน เอาเป็นว่าก็ยังทำต้นไม้อยู่ครับ ไม่ได้หายไปไหนนะ เป็นสิ่งที่ไม่ทิ้งอยู่แล้วครับ แล้วก็ เรื่องคลิปเนี่ยที่ไม่ได้ลงเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีอารมณ์ร่วมจริงก็เลยเลือกที่จะหยุด หยุดทำคลิป ถามว่าคอนเทนต์มันตันไหม มันก็เดิมๆแหละ แต่ปกติป๊อกไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรอยู่แล้ว เป็นคนแบบเหมือนมา มาคุยมาเล่นมาสนุกมาเล่าให้ฟังนะ ณ เวลานั้นๆมากกว่าว่าตัวเองทำอะไรที่ไหนอย่างไรเกี่ยวกับต้นไม้มากกว่า คนๆก็ คงจะเข้ามาดูแค่คำว่า เฮ้อเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ซึ่งมัน อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ คือป๊อกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสองปีที่ผ่านมา เพิ่งมารู้ตัวเองว่าความสดใสมันหายไป เสียงหัวเราะมันหายไป รอยยิ้มมันหายไป มันเศร้าขึ้นอ่ะทุกคน เอ่อ ไม่รู้มันหายไปไหน นั่นแหละ ตอนนี้พยายามจะดึงกลับมาครับ พยายามจะดึงความสดใสของตัวเองกลับมา พยายามจะดึงรอยยิ้มของตัวเองกลับมา จะ พยายามจะดึงแบบ มุกที่เคยเล่นอะไรต่างๆ ให้มันกลับมาแบบให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะ แต่มันยังทำไม่ได้ทุกคน มันอาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างดราม่าแล้วก็น่าเบื่อนิดนึงนะ แต่ ตอนนี้คือพยายามจะให้มันกลับมาให้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกไหม อ้อ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะยังดูป๊อกอยู่หรือเปล่า <laughs> ป๊อกกลับมาแล้วนะครับ ส่วนใคร แต่ป๊อกก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าจะไปตามคนที่หายไปจากที่ไหน นั่นแหละ ขอให้กลับมาอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับ เผื่อเราจะสนุกกันได้แบบเมื่อก่อนเนาะ เลี้ยงต้นไม้ไปคุยไปโคตรสนุกเลยเนาะเมื่อก่อนอะ เอ่อ หายไปสองปีไม่ได้ขายต้นไม้เลยเหมือนกันครับ แต่ทำนะ ทำเรื่อยๆ แต่ แต่ แต่ไม่ได้ขายเลย ในเพจก็ยังอัพอยู่เรื่อยๆ จริงๆน่ะ ช่อง YouTube ก็ ก็ทำอยู่ ก็มีแอบพยายาม พยายามบิวตัวเองให้มาลงคลิปบ้าง แต่มันทำไม่ได้จริงๆ แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่ตั้งใจที่จะ ทำมากๆเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ก็ต้องมาคุยกันแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เหมือนเริ่มต้นใหม่ในการทำคลิปใหม่เลย จับจุดไม่ถูกจริงๆครับ มัน มันค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะใหม่เลยแหละ เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยแหละ เอาเป็นว่าเป็นน้องใหม่ เป็นป๊อกคนใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วในวงการ YouTube <laughs> เกี่ยวกับ cactus แล้วกันเนาะ อืม คิดว่าคน คนหลายๆคนก็คงคิดถึงแหละ มีคนไปตามด้วยนะครับ ว่าหายไปไหนทำไมไม่มาลงคลิปอะไรเงี้ย ไม่รู้จะเล่ายังไงอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลายอารมณ์ เอาเป็นว่ามันทั้งมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีครับ ตอนนี้เป็นซึมเศร้าได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนได้แล้วหรอมั้ง หรือเกือบปีแล้วแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่มารู้ตัวทีหลังตอนประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้ว แล้วก็ไปหาหมอ แล้วก็หมอก็ให้กินยาปรับสารเคมีในสมอง นู่นนี่นั่น ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว หายเร็ว เพราะว่าเป็นคน move on เร็ว ตอนนี้ก็บ้าออกกำลังกายมากเลยครับ แบบโดนบูลลี่ด้วยนะ หลายๆอย่าง เออ เมื่อก่อนก่อนหน้านี้อ้วนนะ น้ำหนัก เก้าสิบหก กิโล ตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบห้า แล้วครับ ลดน้ำหนักเองโดยที่แบบไม่ได้พึ่งยา ไม่ได้พึ่งอะไรเลยนะ ภายในเวลา สอง เดือนถึง สาม เดือนครับ ลดลงมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโล ด้วยความตั้งใจของตัวเองล้วนๆเลย ซึ่งมันก็ดีนะ มันทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ เรา เราก้าวผ่านบางจุดมาได้แล้ว แล้วเราก็สำเร็จในบางจุดแล้ว ตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องของต้นไม้แล้วแหละ หลังจากนี้นะ หวังว่าทุกคนน่าจะรู้สึกในการทำคลิปคลิปนี้ขึ้นมาว่า อืม มันไม่เหมือนเดิมอะ <laughs> มันคงถ่ายทอดออกมาได้ไม่เหมือนเดิม แต่พยายามสุดแล้วจริงๆนะครับ ให้อภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ คงมีคนอยากได้ยินคำว่า herrerae เข้าใจไหม mammillaria herrerae mammillaria herrerae ก็ยังพูดได้อยู่นะ แต่แบบ energy ในการพูดใส่คำนี้ มันไม่เหมือนเดิมอะ พยายามแล้วแต่มันไม่เหมือนเดิมทุกคน เราอยากได้คำว่า herrerae กลับมาเร็วๆนะครับ <laughs> พูดแล้วก็เหมือนแบบเหมือนแซวตัวเองไงก็ไม่รู้ แต่มันก็คือแบบทำให้ทุกคนรู้จักเราก็เพราะว่าเราพูดชื่อ เอ่อ กระบองเพชร herrerae เนี่ยประจำเลย เป็นคนที่ออกเสียงรอเรือไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เลยแบบอยาก อยากหัดไง ควบรอเรือรอหันอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยวันนั้นก็เลยหลุดปากเป็นไวรัลคำว่า herrerae ออกมา อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เราปลูกแอบซื้อบ้างเหมือนกันครับ บางทีเนี่ย บางต้นน่ะ ผมไปเที่ยวมาแล้วก็เจอที่เขามาขายต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบสงสารเขา ก็แอบซื้อมา จริงๆเราก็มีแล้วแหละ หรือว่าไม่ได้อยากได้หรอก แต่ก็ซื้อมา ตอนนี้มันก็เป็นกอเป็นดอกเรียบร้อยแล้ว พอดูทีไรก็นึกถึง เอ่อ แม่ค้าคนที่เราซื้อมา คนที่เราช่วยซื้อมา ก็ประทับใจดีครับ แต่เราก็ไม่ได้ไปบอกหรอกนะครับ ว่าเราทำอะไรที่ไหนอย่างไร แต่แค่แบบบอกว่า อันนี้ชื่ออะไรอะไร แกล้งถามเขา เขาก็ตอบได้นะ ก็ช่วยซื้อเขามา เก้าสิบบาท อืม ตอนนี้เป็นกอเบอเริ่มเลย ส่วนซุปเปอร์บาร์ก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ที่บ้านช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะชื้นมาก ฝนตกด้วย cactus เราก็เปลี่ยนกระถางหมดแล้วด้วยนะครับ อยู่ๆก็ขยันขึ้นมาซะงั้นแหละ ที่มาลงคลิปเนี่ยเพราะว่าเปลี่ยนกระถางต้นไม้เสร็จแล้วด้วย แต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วงฤดูตัดทุเรียนด้วยครับ เราก็คงช่วยที่บ้าน แล้วก็มีใส่ปุ๋ยต้นปาล์มนู่นนี่นั่นแหละเหมือนเดิม เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปมาลงให้หายคิดถึงบ่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้อ่ะมันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงในการที่มานั่งบ่นแบบนี้ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาในภาพเลย แต่มันเป็นคลิปแรกของป๊อกในในการที่จะตั้งใจทำแบบมีอารมณ์ขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องไลฟ์สดนะครับ ช่วงนี้ก็คงไม่ได้ไลฟ์เหมือนเดิม จนกว่าจะดึงตัวเองกลับมาได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ถึงจะไลฟ์ได้นะครับ เพราะว่ากลัวขึ้นไปไลฟ์แล้วมันจะเหงา แล้วก็พูดไม่เก่ง ไม่มีใครมาดูเหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วยแหละ เพราะว่าช่องมันไม่มีการอัปเดตเนาะ คนเขาก็จะหายไม่ได้แจ้งเตือนไปแล้ว บางคนก็ unsub ไปเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละ เหมือนเริ่มต้นใหม่อีกรอบนึง ยังไงถ้าเกิดใครผ่านมาดูคลิปนี้นะครับ รบกวน เอ่อ ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่นะครับ รบกวนคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันหน่อยนะครับ ปอแค่อยากรู้เฉยๆว่าใครบ้างที่ยัง ยังคงเห็นกันอยู่เนาะ ณ ปัจจุบันนี้สามารถอัปเดต เอ่อ สุขภาพร่างกาย มีอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะครับ พิมพ์เป็นข้อความมันได้มีเวลาเขียน แล้วก็ได้มีเวลาคิดในการพิมพ์เยอะหน่อย เพราะก็จะไปอ่านแล้วก็จะไปตอบทุกๆ เอ่อ คอมเมนต์ เหมือนแบบเมื่อก่อนที่เคยทำ เฮ้ย ดีใจจังเลยได้กลับมาอีกแล้ว อยากกลับมาเหมือนเดิมมากๆเลยนะครับทุกคน อ้อ มีเรื่องจะบอกด้วยว่าที่กลับมาได้เนี่ย เพราะว่า cactus ด้วยนะ พอเริ่มกลับมาปลูก cactus ดูแล cactus เปลี่ยนดงเปลี่ยนดินนู่นนี่นั่น รู้ไหมว่ามันสามารถเยียวยาเราอะให้เรากลับมาอยากทำคลิปเหมือนเดิม ระหว่างที่เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินน่ะ นึกถึงหน้าคนนั้นคนนี้นะ ที่เข้ามาพิมพ์คุยกันเมื่อก่อนน่ะ ขึ้นมาหมดเลย ก็เลยอยาก อยากกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า cactus เยียวยาจริงๆ ถ้าเกิดใครเป็นอะไรมาที่รู้สึกไม่สบายใจนะ แนะนำเลย ให้เลี้ยง cactus cactus เยียวยาได้จริงๆ อันนี้ confirm เลยว่าได้จริงๆ ถึงมันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะค่อยๆกลับมาเหมือนเดิม มั่นใจว่าเป็นแบบนั้นนะครับทุกคน ทุกคนอาจจะตกใจว่า เฮ้ย ปกติไม่มียิมนี่ มีแต่แมมยิมมาจากไหน จริงๆ ยิมป๊อกทำมาก่อนแมมอีกนะครับ แต่แค่ไม่ได้โพสต์ เมื่อก่อนแอบกลัวสังคมยิมนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้กลัวแล้วครับ รู้สึกว่าจิตใจเข้มแข็งขึ้น แล้วก็สังคมมันน่าอยู่ขึ้นกว่าเดิม ส่วนเรื่องราคาเราไม่ต้องพูดถึงมันนะครับ ราคามันจะตกหรือราคามันจะแพงยังไงเราก็ไม่เลิกอยู่ดีครับ ตอนแพงเราก็ซื้อ ตอนไม่แพงเราก็ซื้อ ตอนแพงเราก็เลี้ยง ตอนไม่แพงเราก็เลี้ยง เนาะ ยังไงเราก็ไม่ทิ้งนะครับ ยังคงเลี้ยงอยู่เรื่อยๆ เนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวไว้มาต่อคลิปหน้าดีกว่า จะมาบ่นอะไร เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ